ไพ่อะไร เปิดดูหน่อยสิ
ได้
ฮะ แต้มเดียวเนี่ยนะ
ชิแต้มเดียวเหรอเนี่ย120,000ของฉัน โอ้ย น่าจะสู้กับเขาให้ถึงที่สุด เขาเล่นกลโกงเป็นไหม ถ้าโกงเป็น จะเอาหนึ่งแต้มให้ตัวเองได้เหรอ
ทำไมเหรอ ใครบอกกันว่าได้ไพ่สูงถึงจะชนะ ไพ่ของผมก็ชนะได้อยู่ดี กุญแจสำคัญของบ่อนไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นสภาพจิตใจ เพียงแค่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกใจ ต่อให้ได้ไพ่แต้มต่ำหน่อย ก็ชนะได้อยู่ดี ต่อ
ก่อนหน้านี้ให้คุณเล่นคุณกลับไม่ยอม ตอนนี้กลับมา เร่งเร้า
ตอนแรก ผมก็ไม่อยากจะชนะ พวกคุณกลับมาท้าถึงที่ ผมก็ทำได้แค่รับไง ถูกไหม
ฝีมือแบบนี้ ไม่เหมือนเซียนไพ่ นี่เพราะดวงหรือว่าโกงกันแน่นะ
เฮ้ยอัมพา คุณมีบ้านในเขตโรงเรียนใช่ไหม พอดีเลย ลูกสาวผมเรียนหนังสือจะได้ใช้ เดี๋ยวผมก็จะชนะได้มันมาแล้วฮะ
บ้าเอ้ยชนะเงินนิดหน่อยก็เลอะเลือนแล้วใช่ไหมเตรียมโฉนดบ้านของคุณไว้เถอะ
เอาละเอาละ เรามาต่อกันเถอะ
เอ๊ะ คุณเอาของคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง
ทำไม บุหรี่ม้วนเดียวของพี่ก้องก็ไม่ได้เหรอ ผมใช้เงินซื้อ 2.5 พันพอไหม ไม่พอเพิ่มได้ เมื่อวานผมชนะ5 ล้านนะ
พี่นนท์ คุณพูดตลกแล้ว บุหรี่มวนเดียวเอง
ใจปั้ม บุหรี่ห่วยๆอะไรเนี่ย อัมพา ไว้พี่ชนะบ้านและรถนั่นของเธอมา พี่จะให้อินซิกเนียเธอ8 แถวเลย
ฝันเฟื่องจริงๆ
ให้ตาย ผมเองก็ไม่อยากชนะนะ แต่ความสามารถไม่เอื้ออำนวยจริงๆอ๋อ พูดผิดแล้ว ให้โอกาสพวกคุณแต่พวกคุณไม่ใช้เอง
ชนะเงินเล็กน้อยทำเป็นแอค รอความตายเถอะคุณ ใช่แผนสอง
โอเค
มีคนตัดไพ่ไหม
ผมทำเอง
เคล็ดลับกลโกง ซ่อนไพ่ในแขนเสื้อ ซ่อนไพ่ไว้ในแขนเสื้อ เปลี่ยนไพ่ได้ตลอดเวลา
ฉันต้องการไพ่9แต้ม1ใบ ผมให้คุณ ผมเดิมพัน10,000มีคนสู้ไหม ผมสู้10,000เพิ่มอีก15,000พี่นนท์ อย่าบอกนะว่าคุณยังไม่ได้ดูไพ่
สู้ 2.5 หมื่น เพิ่มอีก 2.5 หมื่น
50,000จะชนะบ้านฉันไปได้ยังไง คุยโวจังเลยนะ ตอนเกทับทำไมไม่กล้าล่ะ
เกทับ50,000ก็ไม่ทวงเวลาการชนะเงินของคุณนะ
ฉันตาม50,000เพิ่มอีก200,000
อย่าทำให้เขาโกรธ รอตินเปลี่ยนไพ่9แต้มให้ฉัน เราจะต้องชนะแน่นอน <laughs> พี่นนท์ เรามีวาสนาต่อกันจริงๆ แต่ว่า เรามีสิ่งหนึ่งที่ต่างกัน ผมไม่เชื่อเทพเจ้า ผมเชื่อพระเจ้า500,000เกทับอีก500,000มา พี่นนท์ ต่อเลย ต่อนี้ละ
เคล็ดลับกลโกงการเปลี่ยนดอกใช้ฝีมือในการย้ายไพ่ด้วยไพ่บินอย่างรวดเร็วเพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ในการโกง รู้งาน แต่การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
โอเค พี่นนท์ งั้นคุณเลือกเกทับหรือว่าเปิดไพ่กันล่ะ
พี่นนท์มีเทพเจ้าคุ้มครอง แน่นอนว่าต้องสู้อยู่แล้ว ใช่ไหมพี่นนท์ไอ้โง่ ก้องได้9 แต้มมาแล้ว รอความตายเถอะ
นี่อัมพา ในที่สุดก็ฉลาดสักทีได้ เดี๋ยวตอนก้มกราบจะลดให้คุณทีนะ
สารเลว
สู้1 ล้านเพิ่มอีก500,000
บีบต่อไปเถอะให้เขาอ้วกเงินทั้งหมดที่ชนะไปเมื่อวันก่อนออกมา
พนักงาน เอามาให้ผม2.5 ล้าน
2,500,000ต้องขอบัตรประชาชนและของที่จะจำนำครับ
นี่รถของฉัน นี่ ATM ของฉันในนี้มี1 ล้าน
ได้ รอสักครู่ครับ
นักพนันไม่เคยคำนึงถึงผลที่จะตามมา กู้เงินดอกเบี้ยสูงก่อนแล้วจำนองรถและบ้านสุดท้ายไม่มีแม้แต่ชีวิต
มีคนกระโดดตึกแล้ว
รีบเรียกรถพยาบาลเร็ว
ก้อง นี่จะชนะ5 ล้านในตาเดียวเลย
แค่5 ล้านเท่านั้น จิบจิบเน่า พี่นนท์ กลัวแล้วเหรอ
พี่นนท์มีเทพเจ้าคุ้มครองสู้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมพี่นนท์
ไพ่3 ใบ 2 3 5เอาชนะตองได้แต่ไพ่9 แต้ม ใหญ่ที่สุดแล้วไม่มีที่ใหญ่กว่าดังนั้นตานี้ฉันชนะอย่างแน่นอน พี่นนท์
พี่นนท์เมื่อกี้เกทับไป2 ล้าน นี่ถ้ายอมแพ้2 ล้านนี่ไม่ต้องสูญเปล่าเหรอ
พวกเขาบีบฉันเกทับ แปลว่าก้องภพมี9 แต้ม สู้สิ น้องชายเอาชิป5 ล้านให้ฉันด้วยสิ
5 ล้าน ต้องเช็คเงินคงเหลือใน ATM ของคุณ
พี่นนท์เขามีเงิน ใช่ไหมพี่นนท์ เงิน5 ล้านต้องชนะคืนมาให้ได้ฉันต้องการแก้แค้น
อุ๊ รู้ใจฉัน
ได้รอสักครู่นะครับ5 ล้านนี่
เท สู้ 2.5 ล้านเพิ่มอีก 2.5 ล้าน เอาละ สู้ ยอมแพ้ หรือว่าเปิดไพ่
สู้อย่างน้อยต้อง5 ล้าน ฉันต้องจำนองบ้านซะแล้ว พนักงาน เอาเงินให้ฉัน10 ล้าน
บ้านของคุณมูลค่าไม่ถึง10 ล้าน มันเป็นบ้านเก่าที่ขายเมื่อ15 ปีก่อน มันมีมูลค่าแค่3 ล้าน
เดี๋ยวฉันชนะฉันก็มีเงินชนะแล้วฉันเอาให้นาย
ในบ่อนคำที่เชื่อไม่ได้ที่สุดก็คือเดี๋ยวฉันก็ชนะแล้ว
โอเค นี่เป็น ประกันลูกชายฉัน4 ล้าน อันนี้ เป็นใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานของฉัน พอหรือยัง
ของพวกนี้รวมกันแล้ว ก็พอประมาณถึง7,500,000 บาท ยังขาดอีก2,500,000 บาท
โอเค พา ให้พี่ยืม2.5 ล้านหน่อยสิ
ฉันจะไปมีเงิน2.5 ล้านที่ไหนกันฉันมีเงินเท่าไหร่พี่ไม่รู้เหรอ
เธอไปกู้เงินนอกระบบสิพา
กู้นอกระบบเหรอ พี่ให้ฉันไปกู้เงินนอกระบบเนี่ยนะ ก้องภพพี่ยังมีจิตสำนึกอยู่บ้างไหมเนี่ย
ถ้ารอบนี้ชนะก็คือคืนหมดทุกบาทเลยไม่งั้นจะทำยังไงกับรอบนี้จะให้ทิ้งไพ่ยอมแพ้งั้นเหรอ
กอง
ก้องได้9 แต้มตานี้ชนะแน่นอน 100% ยังไม่สู้ให้สุดจะลังเลอะไรอีกล่ะเงินกู้นอกระบบวันแรกยังไม่มีดอกเบี้ยแค่รอบนี้ชนะก็ใช้หนี้คืนได้หมดแล้ว
โอเค ฉันกู้
รอสักครู่ครับ
2,500,000 บาท พอแล้ว
โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาคุณผู้ชายเงิน10 ล้านของคุณครับ
นนท์ นนนนนน ฉันได้9 แต้มนายจะเอาอะไรมาชนะฉันได้
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม